ผมวางแผนในการแกล้งคนจกปูน โดยการที่ผมจะให้เพื่อนของผมล่องหนอยู่ใกล้ๆ แล้วผมจะให้เพื่อนของผมเปิดเสียงผีในขณะที่กำลังหนีตำรวจครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีคนกลัวหรือเปล่า
อะไรอะ what the fuck bro
และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมอยู่ที่ประเทศ HAFFU ซีซั่นสอง ประเทศเปิดใหม่สุริการแก๊งก็ตามนี้เลยครับ บอกได้เลยว่ามาทีหลังแต่ฟาร์มของตามทันแน่นอนครับ มีของ support ให้กับผู้เล่นใหม่แบบพร้อมๆ ฟาร์มง่ายมีงานฟาร์มที่หลากหลาย แถมยังมีงานฟาร์มแปลกๆ นั่นก็คืองานฟาร์มโดดร่ม เร็วๆนี้ยังมีอัปเดตกิจกรรมอีกมากมายครับสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลย สวย ขอแบบขึ้นแบบเงียบๆ <laughs> ประตูเปิดเนี่ย <laughs> ไปจ้า
โอ้ยสวัสดี โอ้ยมันลงข้างล่างแล้วนี่
นี่นี่นี่
ไหลแตกโอ้โหไม่แตก
I'm so sorry โอ้โห ยากว่ะ ยากอยู่ ยากอยู่ ผมแบบไม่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 ชินเว้ย ไม่ชินการยิง taser อะเราไม่ได้เป็นตำรวจบ่อยไง
เออ เฮ้ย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 
ไม่เหินไหนวะ
เนี่ยเออเนี่ยขึ้นนี่
ลายเดิมเลย
เออลายเดิม
ไปลายเดิมเลยด้วย คุณนิ่มมาก
มันมันเล่นลายเดิมเลยอุ้ยตกมันตกมันตกร่องด้านล่าง มันตกมันตก
หายไปไหนแล้ววะ
อุ้ยมันออกไม่ได้นะนี่อุ้ยออกได้ออกได้
แตก
สวย
สวย แตก แตก แตก
อุ้ยชนมันชนมันชน เออ
แตก
อุ้ยสวย
แตกสอง แตกสอง
เฮ้ยมันลงมันเข้ามันเข้าท่อ
เอาละฮะ เฮ้ย มัน มันมัน
มัน
มันแบบจุกแอดวูฟลี่แอดเดไฟตอนนี้มันเหลือยางไหนบ้าง
เหลือเหลือแค่ยางหน้าปะ น่ายางหน้านะ
โอเค ยางหน้าใช่ไหม
เออเหลือยางหน้าเหลือยางหน้า
โอเค
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
มันบอกเสียงอะไรมันบอกเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
มันบอก
เฮีย
มันบอก มันกลัวจะเลยมันกลัวจะเลย
เสียง
ตอนนี้ผมพยายามยิงแบบ ให้ไม่โดนยางมันเว้ย แบบอยากรู้ว่ามัน <laughs> ดูมันลกนะ มันเริ่มขับลกไม่เหมือนตอนแรก
เออมันกลัวมันกลัวจะเลย
เฮ้ยแล้วเสียงอะไรอ่ะไอ้เหี้ยไม่เอา คุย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 
แล้วแม่งมันติดตรงนี้โคตรน่ากลัว
เออไม่ไม่เสียงอะไรอ่ะมันเสียงอะไรอ่ะ ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแล้วออกไม่ได้ด้วยไง
บอกไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ what the fuck bro What the hell is that bro? What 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 are you doing bro? Oh shit, oh shit bro.
โอ้ชิต เฮ้ยมันไปเลย
ด่วนเลยด่วนเลย มันกำลังวิ่งออกไปมันกำลังวิ่งออกไป
โอเคโอเค
เดี๋ยว
มึงมึงย้ายเบาะมึงย้ายเบาะมึงย้ายเบาะย้ายเบาะย้ายเบาะ
อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
ขี้ปากไอ้คนไม่ต้องถามหรอกอะไรขี้ปากไอ้คน
พ่อมึง
โอ้ยรถกูมันเป็นที่อะไรวะเนี่ย
มันลกจริงดูมันขับรถดิจากการที่แบบมันหนีผมแบบตึงๆแล้วแบบเข้าอุโมงค์ไปปุ๊บโดนผีหลอกแล้วมันไปไม่เป็นเลยเว้ย
เออขับคนโลกอ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองไปแกล้งราชาโฟคิงกันดีกว่าครับดนเลบานอน
มันมันรู้ใจอ่ะ
มันมันได้ยินเสียงปะมันได้ยินเสียงใช่ไหมได้ยินเสียงบอใช่ปะ
เห็นเห็นเห็น
มันมันบอกเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ตำรวจว่าเอา
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
พี่โดนคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันชนกัน
เสียงเสียงอะไรวะน่ะ
เออเสียงมันขำอ่ะมาดิ
เสียงมันผีมึงก็มาว่ะกูก็ไม่กลัวเพื่อนกูเยอะเพื่อนกูเยอะเพื่อนกูเยอะ
ไอ้ไปเล่นไตกีฬาน้อง
ถึงเพื่อนกูจะอ้วนเพื่อนกูก็ไม่กลัวทำไมมาดิ
อะไรนะครับไม่ใช่กูแล้วงั้นไม่ใช่เพื่อนนะกูผอมนะ
พี่โดนพี่โดนใครอยู่
มันไม่กลัวเลยเหรอวะ
มันไม่กลัวมันมันมันอยู่พวกเยอะมันอยู่คนเยอะ
เฮ้ยแล้วมันก็มีเสียงมาอะไรกับกูเนี่ยมันคืออะไรวะตีซ่อมซ่อมรถให้กูได้เสียงผี
ใครมาเล่นลิ้นกับพี่วะ
หัวร้อนหัวร้อนใครมันเล่นลิ้นมันเล่นเหี้ยอะไรกันวะ
เออเสียงอะไรวะกูโคตรรำคาญไหนเหี้ยมึงจะมาก็มาสักทีเถอะวะ
มันบอกมันบอกรำคาญมันบอกรำคาญเลยมึงจะมาก็มาเหอะวะอะไรเงี้ย
หลอกวิญญาณหลอนไอ้เหี้ย
หลอกวิญญาณหลอนอะไรไม่รู้มัน
ไอ้เราไม่เนี่ย
เฮ้ยแล้วมันรู้ได้ไงวะมันรู้มันรู้มากจังวะตำรวจเหี้ยเนี่ยมันตามมึงมาเหรอมันมาได้ไงวะ
เฮ้ยมันโดนมันโดน
กูงงไปหมดแล้ว
มันร้อนมันร้อนตำรวจรู้ได้ไงวะรู้มันร้อนจัดเลย
ไอ้เหี้ยรู้มากชิบหายสัตว์เนี่ย
มันโคตรหัวร้อนไอ้เหี้ย
โดนไปกี่บาท
ไปเรเบลบนเลยไหมเอากับแม่งเลย
มันโดนมันมันจะมันจะตีตำรวจแล้ว
ไม่รู้กูจะไปถึงหรือเปล่านะกูโดนไปสองรอบแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
กูมีเปิดกับตำรวจแน่เลย
แล้วมันยังตามมาเจอรอช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้หัวร้อนแน่เลยอะเชื่อกูปะหัวร้อนแบบร้อนจีอะ
ไอ้เหี้ยแม่งรู้มากชิบหายสัตว์กูไม่เล่นละกูไปเล่นฟีฟ่าดีกว่าไอ้เหี้ยกูปวดหัวว่ามันเนี้ย
มันร้อนมันจะไปเล่นฟีฟ่าแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้แลนเขียวแลนเขียวมึงมามารอบัมตรงแลนเขียวดิแล้วเอาแม่งไปเลเบลเลยถ้าแม่งตามเข้ามากูก็ทืบแม่งเลยแล้วกัน
เฮ้ยมันจะตีมันจะตีมันมันจะตีอะไรเขียว
เออกูเนี่ยจะโดนมันกระทืบเนี่ยมาเลเบลมาเนี่ยกูอยู่ทางคอกหมูอ่ะกูมาทางคอกหมูดูไว้อ่ะ
นี่ไงรถมันอยู่ตรงนี้เออนี่นี่
โอ้รถนี้ด้วย
โอ้รถเต่าซะด้วยสบายแล้ว
โดนกู
โดนน้อย
เย็ด
รถเต่าไว้ลาย
สู้ตายสู้ๆอ่ะมึงเละไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูชนตูดมันนิดนึงไง เอาชนชนนะครับชนนะครับผมขออนุญาตยิงยางนะครับพลตำรวจไม่โพจะปฏิบัติหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบนะฮะ ฮึบ
สวย
นี่แตกแตก มาเซมาเซ
สวย
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคเดี๋ยวกูจะอันนี้เลยแล้วกันซึมแตกหมด ยอมมอบไหมครับยอมมอบไหม
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
โอเคครับ ไม่ ไม่กลัวเลยเหรอ อ๋อมันไม่กลัวหน่อยเหรอ
หัวขาด
เขาไม่เฉยเลยเอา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 ไม่ขับไปเฉยเลย
ขับไปเลยอ่ะ อ่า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  มันร้องมันร้องมันร้อง มัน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 กลัวเลยไม่รู้โอ้เลยไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวกูกูส่องยาวเลยนะกูส่องยาวกูอยากรู้ว่ามันจะเอาไปบอกคนอื่นปะ
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
พอแล้วพอแล้วมึงมึงมึงลองแบบ นิ่งเลย
พี่หลอก
ผีหลอก
อ๋อพี่หลอกอ้าว กลัวกลัวกลัว
กลัวจริงกลัวปลอมมะเนี่ย
กลัว
อุ้ย
นะโมตาสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตาสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ บอก
เออ
หายตัว
ปะจู้
ผีตาย ผีตายสวดปุ๊บแล้วก็คือผีตาย
โดนฟ้องตำรวจดิอ่ะ
รอพี่ตอนรอผมโดนผีหลอกครับเมื่อกี้
อ่ะสวัสดีครับว่าไงนะครับ
เมื่อกี้ผมหนีเคสแล้วผมเจอผีหลอกครับ
มันมันหลอกยังไงอะครับ
เสียงโหยหวนทั้งทางเลยอะพี่
เสียงฮะเสียงหวยหวนยังไงอะหวยหวนยังไง
หวยหอนครับหวยหอนครับ
บ้า
หัวหัวขาดด้วยพี่
คุณตาฝาดหรือเปล่า
ตามหลังผมด้วยเมื่อกี้
ไม่ผมว่าคุณตาฝาดแล้ว
จริงครับพี่ผมโดนจริงเมื่อกี้ผี โอ้
เอาใหม่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
โอ้เฮ้ยผี
ไอ้นี่มันกลัวจริงกลัวปลอมมะเนี่ย
พี่ชายพี่ชายเห็นผีไหมพี่ชาย
มันกอดผีอ่ะ
ผีเจ้าหัวผมครับพี่ตลอช่วยด้วย
มันกอดผีมันกอดมันกอดผีอะดูดิ
เอาพี่เอาตลอเอา
กด โอ้ทำไมมันก่อนผีอะข้าได้หัวใหม่แล้วนี่ข้าได้หัวใหม่แล้ว
หัวฉันหัวฉัน
หัวฉัน
ท่ามันแปลกเย้ยเปลี่ยนท่ากันเลยท่ามันแปลกจัด
เอ้ยมึงมึงบอกว่าชีวิตเจ้าเป็นของข้าได้ไหมข้าได้หัวใหม่แล้วนี่มึงเห็นหัวปะ
เจ้าเป็นของข้าแล้วหัวเจ้าต้องเป็นของข้า
ไม่
ไม่ไม่คำเดียวแบบสั้นๆไม่
ข้าได้หัวใหม่แล้วเนี่ย
เหี้ยไอ้สัส
หัวใหม่หัวใหม่
ยี่หัวใหม่อ่ะดูดิ
เอ้ยพวกกูแม่งฆ่าแบบไม่เลือกหน้ากูยิงกระสุนเขาที่สมองมันดังแบบบ้าบ้าเอ้ยถ้าของกูจะไปเก็บแล้วกูไม่เลือกข้างไม่อยากจะเสียเวลาก็ตอนกูฆ่ากูไม่ได้บ้าเฮ้ยนี่มันเส้นทางของนักโทษที่หัวโล้นผมไม่ได้บวชแต่ว่าที่โลนเพราะเรา